นายสยามสิริมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงชนบทและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมตำรวจ ลงพื้นที่บริเวณทางขึ้นสะพานภูมิพล 2 อำเภอพระประแดงค่ะเพื่อหาข้อมูลแก้ไขปัญหารถจักรยานยนต์ฝ่าฝืนขึ้นสะพาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการระบุว่ารถจักรยานยนต์ที่ขึ้นสะพานนอกจากจะผิดกฎหมายแล้วยังสุ่มเสี่ยงเกิดอันตรายกับผู้ขับขี่เพราะว่าบนสะพานมีกระแสลมแรงทางขึ้นลาดชันมีรถขนาดใหญ่ใช้ความเร็วการใช้เรือขนานยนต์ข้ามฟากจึงเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยมากกว่า ขณะที่ผู้ใช้รถจักรยานยนต์ร้องขอให้เพิ่มจำนวนเรือรวมทั้งขยายเวลารับส่งจากเดิม 6 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาเป็น 5 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรอความร่วมมือจากผู้ประกอบการค่ะ ขณะที่ตำรวจก็ยังตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรบริเวณทางขึ้น 3 จุดด้วยกันทั้งฝั่งจังหวัดสมุทรปราการและฝั่งถนนพระราม 3 กรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่องยืนยันว่าหากฝ่าฝืนจะถูกจับกุมซึ่งมีอัตราโทษปรับสูงสุดไม่เกิน 1,000 บาทเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น พลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่าช่วงนี้เป็นเพียงระยะทดลองใช้ตามประกาศคำสั่งหากประชาชนเดือดร้อนก็สามารถมายื่นเรื่องได้แต่ว่าขอให้มาด้วยความสงบตำรวจก็พร้อมรับเรื่องแต่หากรวมตัวกันจำนวนมากอาจจะผิดพระราชบัญญัติการชุมนุมในที่สาธารณะค่ะ ส่วนกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ชักชวนและนัดรวมตัวทางสื่อโซเชียลมีเดียที่จะไปยื่นหนังสือหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันพรุ่งนี้ล่าสุดนัดหมายกันใหม่โดยจะเปลี่ยนไปยื่นเรื่องที่ศาลปกครองวันที่ 25 เมษายนแทนค่ะ